เงินของคุณหล่นครับ
มึงมองอะไรของมึงเนี่ย ชิมไม่ได้ยังไง ผลไม้บ้านๆแบบนี้ มึงขายโล35ใครจะซื้อกันวะ
ลูกไหนครับ สดสดหวานหวานๆจากบนดอยเลยนะครับ รับไหมครับ โลละ35 3 โล 100ครับ สดสดหวานหวานๆจากดอยเลยนะครับ
เจอกันวันนี้นะ
คุณครับ
ฮะ
เงินของคุณหล่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เข้าหลังก็ระวังระวังหน่อยนะครับ
คุณคะ รับไว้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ เงินเนี้ยมันเป็นเงินของคุณ
ถ้าคุณไม่เก็บมาคืนฉัน ฉันอาจจะไม่ได้คืนเลยสักบาทนะคะ คุณรับไว้นะคะ
ครับ
ไอ้น้อง ลูกไหนขายยังไง
ผมขอตัวก่อนนะครับ โลละ35 3 โล 100ครับพี่
มึงมองอะไรของมึงเนี่ย ชิมไม่ได้ยังไง ผลไม้บ้านๆแบบนี้ มึงขายโล35ใครจะซื้อกันวะ
นี่คุณ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ไม่เห็นต้องทำตัวไร้มารยาทแบบนี้เลย
อ้าวเฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย มายุ่งอะไรด้วย เป็นผัวเมียกันหรือไง แต่ดูดูแล้ว ก็ไม่น่าเหมาะสมกันนี่ฮะ
ฉันจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ฉันว่า คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ลองชิมได้ครับ
คุณได้ยินไหม ลองชิมได้
นี่คุณ นี่มันของซื้อของขาย จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อยากมีเรื่องใช่ไหม
พี่ครับ อย่ามีเรื่องกันเลยนะครับ
มึงอย่าซ่าให้มากนะ
คุณคะ แล้วทำไมคุณถึง มานั่งขายของอยู่ข้างถนนแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อ พอดีว่าโรงงานเก่าที่ทำงานของผมได้ปิดตัวลงนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร เลยไปเก็บผลไม้จากที่บ้านเอามาขายนะครับ
ค่ะ ถ้างั้นเอาแบบนี้นะคะ ผลไม้พวกนี้ฉันขอซื้อเองค่ะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ
คือผมไม่มีเงินทอนหรอกครับ ผลไม้พวกเนี้ย ผมคิดให้คุณแค่400ก็พอครับ
ไม่ต้องทอนหรอกค่ะ คุณเก็บไว้เถอะ
ขอบคุณมากนะครับ
ส่วนผลไม้พวกนี้ คุณเอาไปส่งที่บริษัทฉันหน่อยนะ อยู่ตรงโน้นค่ะ
ได้ครับ
แล้วพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาขายของตรงนี้แล้วนะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ที่บริษัทฉันขาดพนักงานอยู่ คุณสนใจไปทำงานไหม
แต่ผมทำงานเกี่ยวกับเอกสารไม่เป็นนะครับ
อืม คุณขับรถเป็นไหมล่ะ
ครับเป็นครับ
ดีเลย เดี๋ยวฉันให้คุณเป็นพนักงานขับรถให้ฉัน ฉันให้เงินเดือนคุณเดือนละ12,000โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณเอาผลไม้ไปส่งที่บริษัทเวลาได้เลยนะ บอกเขาว่าคุณอิงซื้อมาให้
ครับผม
นี่ค่ะเงินเดือนล่วงหน้า
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมไปทำงานนะคะ
ฮัลโหลครับแม่ ผมได้งานทำแล้วนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ผลไม้ที่ผมไปเอามาจากที่บ้านก็ขายหมดแล้วนะครับ ครับแม่ ครับสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ